ตัวเล็กๆ สเปคใครครับ หนุ่มน้อยอายุ 11 เดือน ได้แค่นี้ครับ คนเลี้ยงเขารู้กัน สายนี้เลี้ยงยากแค่ไหน ออกมาโอเคเลยครับ อันนี้ตัวพ่อพันธุ์ ตัวพ่อพันธุ์จะเข้าปีที่ 2 แล้ว 4 เดือนนะครับตัวนี้ ดูนะครับ เดือยพ่อพันธุ์เลือดร้อยผม ไก่สี่เดือย ข้างนี้อีกสอง หางสี่เส้น หางชัยกำลังมา โอ้